เป็นนักสังคมวิทยาค่ะ เป็นคนแรกที่นำเสนอแนวคิดในเรื่องของทุนวัฒนธรรม จะใช้คำว่า soft power กัน สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับอาจารย์โอและโอ๋ชวนคุยค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 2 ของโอ๋ชวนคุยแล้วนะคะ เรามาเจอกันทุกวันศุกร์ค่ะ วันนี้อยากจะมาคุยถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้นึกถึงหรือว่าไม่ได้ค่อยคุ้นไม่ค่อยได้ยินนะคะ นั่นก็คือคำว่าทุนวัฒนธรรมค่ะ แต่ถ้าหากว่าอาจารย์โอพูดถึงเรื่องของคำว่า soft power เนี่ยอาจารย์โอเชื่อว่าหลายๆ คนก็จะคุ้นกับคำนี้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนไทยเราเอะอะไรก็ soft power ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความเป็นไทย มีวัฒนธรรมไทยผสมผสานเข้าไป เราก็จะบอกว่านี่คือ soft power ของคนไทย แต่สำหรับอาจารย์โอแล้วอาจารย์โอมองว่า soft power เนี่ยมันเป็นแค่ subset หนึ่งที่อยู่ภายใต้คำว่าทุนวัฒนธรรมค่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วทุนวัฒนธรรมคืออะไรมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะแนวคิดเรื่องทุนวัฒนธรรมหรือว่า cultural capital เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งถูกกล่าวถึงเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานะคะมันเป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่ปี 1960 ถึง 1970 ซึ่งบุคคลแรกที่พูดถึงเรื่องของทุนวัฒนธรรมเนี่ยก็คือนักสังคมวิทยาชาวฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งชื่อว่าปีแอร์ทำไมปีแอร์เนี่ยเขาถึงแบบเกิดความคิดอยากศึกษาในเรื่องของทุนวัฒนธรรมขึ้นมานะคะ นั่นก็เพราะว่าปีแอร์เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นนักสังคมวิทยาเนาะเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเวลาคนเราเนี่ยอาจจะเช่นเข้าโรงเรียนทำไมถึงมีความพร้อมในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ทำไมถึงมีแนวคิดวิธีการปฏิบัติตนที่แตกต่างกันออกไป แล้วหลังจากที่เขาได้ทำการศึกษาแล้วเนี่ยเขาก็ได้คำตอบว่าสิ่งที่ทำให้คนที่มาจากต่างครอบครัวมีความแตกต่างกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของทุน แล้วทุนที่ปีแอร์เขามองเนี่ยก็คือทุนที่มันมีอยู่ภายในครอบครัว นั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้ การอบรมสั่งสอน การปฏิบัติต่อกันภายในครอบครัว ซึ่งถ้าเรามองแล้วมันก็คือเรื่องของวัฒนธรรมที่มันสั่งสมมาตั้งแต่เด็ก โดยที่มองลึกไปในเรื่องของวัฒนธรรมของครอบครัวค่ะว่าในครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยมีการเลี้ยงดูมีการสั่งสอนลูกหลานบุตรหลานยังไงทำให้เวลาที่เด็กออกสู่สังคมภายนอกเนี่ยเขาถึงมีความคิดมีวิธีการปฏิบัติตนที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเมื่อเขาอยู่ในโรงเรียนด้วยซึ่งปีแอร์เนี่ยนะคะเขาก็ได้อธิบายว่าทุนวัฒนธรรมเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจโลกเข้าใจสังคม แล้วก็ได้รับการยอมรับในสังคมค่ะโดยทุนวัฒนธรรมที่ปีแอร์อธิบายเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของวิธีพูดภาษามารยาทวิธีคิด แล้วก็วิธีการในการเข้าสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งปีแอร์บอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ในจุดเริ่มต้นสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเขียนไว้ในตำราค่ะ แต่มันคือการที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนจากรุ่นสู่รุ่น จากครอบครัวจาก generation สู่ generation มันก็เลยทำให้คนเนี่ยมีความแตกต่างกัน เรื่องของทุนวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะแบ่งทุนวัฒนธรรมออกให้เป็นกลุ่มที่ชัดเจนเนี่ยก็สามารถแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเนี่ยก็คือวัฒนธรรมที่มันฝังอยู่ในตัวเรา คือมันอาจจะมาตั้งแต่การเกิดของเรา ตั้งแต่ครอบครัว ตั้งแต่รากฐานความเป็นมนุษย์ของเราที่เราเกิดมา ว่าเราเจอกับอะไร เราเรียนรู้อะไรมาในครอบครัวในสังคมที่เราอยู่ร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของวัฒนธรรมภาษาวิธีการพูดการแสดงออกการวางตัวในสังคม กลุ่มที่ 2 ก็คือทุนวัฒนธรรมในรูปของวัตถุค่ะ เช่นหนังสือศิลปะ อาหาร เครื่องครัวของใช้ต่างๆที่ประดิษฐ์ออกมา ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรมการเรียนรู้ในสังคมนั้นๆ หรือความต้องการที่จะใช้งานสิ่งต่างๆในสังคมนั้นๆ อย่างเช่นคนจีนมีการประดิษฐ์ตะเกียบ ก็เขามีวัฒนธรรมการทานอาหารที่เป็นเส้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาคือทุนวัฒนธรรมที่สังคมรับรอง อย่างเช่นในเรื่องของวุฒิการศึกษาใบประกาศต่างๆ ตำแหน่งทางวิชาการ ตำแหน่งทางสังคม ซึ่งทำให้ทุนวัฒนธรรมของเราเนี่ยถูกมองเห็นชัดเจนขึ้นในสังคมค่ะในเรื่องของทุนวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ในส่วนตัวของอาจารย์โอเองเนี่ยอาจารย์โอเป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องของการศึกษาเรื่องทุนวัฒนธรรมเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ระดับปริญญาโทค่ะ ตอนนั้นอาจารย์โอทำวิจัยการใช้ทุนวัฒนธรรมกับการทำธุรกิจชุมชนในรูปแบบของโฮมสเตย์ของชาวบ้านปราสาทที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ คือเหตุผลที่อาจารย์โอสนใจ แล้วก็ใช้ case study เป็นหมู่บ้านปราสาทที่โคราชเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่มันมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรต่างๆ หลายอย่างในหมู่บ้าน แล้วชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีการทำธุรกิจภายในชุมชนที่เรียกว่าโฮมสเตย์ก็คือการที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาพักมาทานอาหารมาเรียนรู้มาศึกษาวัฒนธรรมของท้องถิ่น โดยเขาก็มีทั้งกิจกรรมแบบว่าการแสดง ของคนโคราช มีการทำอาหารโคราชให้กับคนที่มาพักเนี่ยได้ทานนะคะ แล้วก็พาชมในเรื่องของโบราณสถานในหมู่บ้าน แล้วทำไมอาจารย์โอถึงบอกว่าเรื่องของทุนวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว มันอยู่กับเราในหลาย ๆ part ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเรา นั่นก็เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรค่ะ มันจะมีคำว่าวัฒนธรรมอะฝังอยู่ในสิ่งนั้นเสมอยกตัวอย่างอย่างเช่น การดูละครหนึ่งเรื่องมันไม่ได้ให้เราแค่เรื่องของความสนุกสนาน ความผ่อนคลาย การพักผ่อนเท่านั้นนะคะ แต่เรายังได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ผ่านละครหนึ่งเรื่อง ยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลย ละครที่เคยดังมาก ๆ ในประเทศไทยของเกาหลีก็คือไดจังกึม ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ประเทศเกาหลีได้เนี่ย มัน ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่ว่าเขามีรายได้ จากการขายละครหนึ่งเรื่อง แต่สิ่งที่เกาหลีได้คือการนำเอาวัฒนธรรมเรื่องของอาหารของเขาเนี่ยเผยแพร่มาในประเทศไทยหรือว่าในประเทศอื่นๆที่ซื้อลิขสิทธิ์ละครเรื่องนี้ไปนำเสนอแล้วนอกจากนี้นะคะเขายังได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มันตามมา ทำให้หลายๆคนอยากไปเที่ยวประเทศเกาหลีหลายๆคนอยากที่จะไปทานอาหารเกาหลีหลายๆคนอยากรู้ว่ากิมจิที่เกาหลีเป็นยังไงเมนูนั้นเมนูนี้ที่เกาหลีเป็นยังไงเขาได้ในเรื่องของเศรษฐกิจได้เรื่องท่องเที่ยวได้เงินเข้าประเทศ แล้วนอกจากนี้นะคะมันก็ยังได้เกิดการลงทุนในเรื่องของธุรกิจอาหารเกาหลีถ้ามองย้อนกลับไปเนาะก่อนหน้านี้อาจารย์หนูว่าน่าจะประมาณสัก10 กว่าปีได้มั้งที่อาหารเกาหลีเนี่ยเริ่มมีร้านอาหารเกาหลีเยอะขึ้นในประเทศไทยแล้วเราก็ทานอาหารเกาหลีจนแบบว่าเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติธรรมดามากของคนไทยนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นแรงของทุนวัฒนธรรมที่มันเกิดจากการที่มันได้รับการนำเสนอผ่านสื่อแล้วก็สื่อสารออกไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การดูละครหนึ่งเรื่องอ่ะมันไม่ได้แค่การเสพเนื้อหาไม่ได้แค่เสพความบันเทิงแต่คุณกำลังถูกเรื่องของการสื่อสารทางวัฒนธรรมการเอาทุนวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆเนี่ยแอบซอฟหรือว่าซึมซับเข้าไปในสมองของเราไปในกระบวนการความคิดของเราจนเกิดเป็นการกระทำต่างๆแล้วทำให้วัฒนธรรมของเขาเนี่ยมีความแบบ popular ได้รับการยอมรับขึ้นมาแม้กระทั่งภาษาเกาหลีเองอ่ะใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งอ่ะ คนไทยจะมาเรียนภาษาเกาหลีซึ่งภาษาเกาหลีมันไม่ใช่ภาษาที่ทั่วโลกสื่อสารกันเหมือนภาษาอังกฤษไงแต่กลายเป็นว่า คนไทยให้ความสนใจภาษาเกาหลีมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราชื่นชอบในศิลปินนักร้องเราชื่นชอบในซีรีส์ของเกาหลีเราอยากที่จะเข้าใจเราอยากที่จะสื่อสารได้นั่นคือสิ่งที่ทำให้ประเทศเกาหลีประเทศเล็กๆประสบความสำเร็จมากในเรื่องของการขายวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วประเทศไทยล่ะถ้ามองประเทศไทยทุนวัฒนธรรมของเรา มันมีอะไรบ้างที่เรามีความโดดเด่นมากจริงๆแล้วเนี่ยไทยเรามีสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวชุดไทยผ้าไหมผ้าไทยผ้าฝ้ายต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาหารวันนี้อาจารย์โออยากยกตัวอย่างเรื่องของอาหารแล้วกันค่ะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เห็นภาพแบบชัดเจนมากที่สุดเนื่องจากว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกแล้วก็อย่างตัวอาจารย์โอเองเนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลียหรือว่ามีโอกาสได้เดินทางไปในประเทศต่างๆเนี่ยสิ่งที่จะเห็นตลอดเลยก็คือร้านอาหารนะคะร้านอาหารไทยเวลาที่ คนต่างชาติหรือแม้กระทั่งตัวเราคนไทยเองที่มีคนรุ่นใหม่เนี่ยทานอาหารไทยเนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างผ่านวัฒนธรรมอาหารมีอะไรบ้างที่เป็นทุนที่เรากำลังสื่อสารหรือบอกกล่าวคนออกไปว่านี่คือความเป็นไทยนะ ลองจินตนาการลองนึกภาพนะคะว่า คุณอาจจะเป็นคนไทยคนหนึ่งรุ่นใหม่ เป็นเด็ก Gen Z แล้วกันเนาะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้าร้านอาหารไทย ที่คุณเดินเข้าร้านอาหารไทย คุณจะได้เรียนรู้อะไรบ้างที่เป็นทุนวัฒนธรรมของคนไทย เพราะการไปทานอาหารเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่คุณกำลังไป สั่งอาหารไทยทานให้อิ่มท้องเท่านั้น ถ้าจะถามว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างจากการที่เราเดินเข้าร้านอาหารไทยหนึ่งร้าน มี4ข้อหลักๆค่ะที่อยากจะพูดถึงที่คุณจะได้เรียนรู้เพียงเพราะคุณเดินเข้าร้านอาหารไทยหนึ่งร้าน ข้อแรกนะคะ เราเรียนรู้เรื่องวิธีการกินค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างมากๆเลยนะคะ อาจารย์โออยู่ที่ออสเตรเลีย เวลาที่ทานข้าวกับเพื่อนชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งในครอบครัวของตัวเองค่ะ ยังต้องให้เขาได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการทานอาหารแบบวิธีการของคนไทย มันคืออะไรการทานอาหารแบบวิธีการของคนไทย เราเรียนรู้ในเรื่องของการแชร์ริ่งการแบ่งปันใช่ไหมคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมการทานอาหารของคนไทย เราจะมีอาหาร 2-3 อย่าง แล้วเราก็จะตักอาหารทีละอย่างใส่ในจานข้าวของเราแล้วทาน เราจะทานด้วยช้อน หรือว่าถ้าแบบว่าเป็นร้านอาหารที่อยากนำเสนอความเป็นไทยที่แบบออเทนติกมากๆ เขาอาจจะนำเสนอในเรื่องของการทานด้วยมือก็ได้ เพราะสมัยก่อนเนี่ยคนไทยเราก็ยังไม่ได้มีช้อนในการทานอาหาร แต่พอว่ามีเรื่องของการเรียนรู้ เราก็ต้องยอมรับนะว่าเรื่องของช้อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่วัฒนธรรมเราตั้งแต่ต้นเหมือนกันนะคะ มีการเรียนรู้จากวัฒนธรรมอื่นมาเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องของการทานอาหารไทยเนี่ยเราก็นึกถึงเรื่องของการที่ทานด้วยช้อนและส้อม จะไม่ได้ทานด้วยส้อมและมีดเหมือนกับอาหารตะวันตก เนี่ยก็คือเรื่องของวิธีการกินที่ ถ้าเราเดินเข้าร้านอาหารไทยเราจะได้เรียนรู้เรื่องการกิน ข้อที่2ข้อต่อมาก็คือเรื่องของรสชาติ เรื่องของรสชาติเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าหลายๆครั้งเพื่อนของอาจารย์โอที่เป็นชาวออสซี่หรือว่าชาติอื่นๆเนี่ยนะคะ เขาจะมักจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของการที่ว่าทำไมอาหารไทยเราถึงสามารถเบลนหรือว่าผสมผสานรสชาติที่มันมีความเผ็ดความเค็มความเปรี้ยวเข้าด้วยกันได้อย่างละมุนลงตัว คือถ้าสมมุติว่าเรานึกถึงอาหาร พวกอาหารฝรั่งอะเนาะ มันก็จะแบบว่าเหมือนมีคำที่คนชอบพูดติดตลกกันว่าอาหารฝรั่งก็เกลือพริกไทยพริกไทยเกลือเกลือพริกไทยอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาหารไทยเนี่ยเรามีเรื่องของรสเปรี้ยว ซึ่งรสเปรี้ยวเนี่ย มันแกงแต่ละอย่างมาจากแต่ละภาคก็มีที่มาของรสเปรี้ยวที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเปรี้ยวจากมะนาว เปรี้ยวจากมะขาม เปรี้ยวจากส้มแขกอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นอาหารภาคไหนหรือว่าเป็นเมนูอะไร นะคะ หรือแม้กระทั่งความเค็มอย่างเงี้ยเค็มจากน้ำปลาเค็มจากปลาร้าอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้คือเรื่องของรสชาติที่มันถูกนำเสนอผ่านอาหารไทยหนึ่งจานที่เขาได้ทานในร้านอาหารไทย ข้อที่3นะคะก็คือเรื่องของการบริการค่ะ การบริการแบบคนไทย เรามีการพูดจาที่อ่อนน้อม เรามีการเสิร์ฟ การวางอาหารจัดอาหารที่สวยงาม มีการแกะสลักบ้างล่ะใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยในเรื่องของบริการเนี่ยคนไทยเนี่ยก็ยังมีรอยยิ้ม อย่างที่เขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้ม ซึ่งตรงนี้นะคะอยากจะเน้นย้ำเลยว่า ใครที่กำลังทำธุรกิจบริการทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านนวดร้านสปาในต่างแดนเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยก็ดีนะคะ พยายามรักษาตรงนี้เอาไว้ในเรื่องของการบริการที่อ่อนน้อม การบริการที่มีความสุภาพเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ไทยที่ควรจะต้องรักษาเอาไว้ แล้วก็นำเสนอให้เห็นอย่างชัดเจน เวลาที่เราต้องดูแลลูกค้าของเรา ข้อที่4นะคะก็คือสไตล์การตกแต่งร้านค่ะ ซึ่งสไตล์การตกแต่งร้านเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะอย่างเช่นถ้านึกถึงภาพของแบบร้านอาหารไทยในต่างประเทศที่เราแบบว่าติดตาแบบว่าอย่างสมัยอาจารย์โอมาเมลเบิร์นเมื่อ 19-20 ปีที่แล้วนี่เนาะภาพของร้านอาหารไทยที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะต้องมีรูปผู้หญิงยกมือไหว้อยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องมีการตกแต่งด้วยสีทองอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าตอนนี้เวลาที่เราเดินเข้าร้านอาหารไทยในออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะเห็นการตกแต่งที่มีความแตกต่างออกไป คือจะไม่ได้แบบมีความไทยจ๋าจะมีความ modern แต่ว่าก็เอาความเป็นไทยมาผสมอย่างเช่น เอาผ้าไหมเอาผ้าฝ้ายมาตกแต่งตรงนั้นตรงนี้ให้มันมีความแบบว่าอ่อนโยนสวยงามยังนำเสนอความเป็นไทยโดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไทยมากๆหนักๆเหมือนกับเมื่อก่อน แต่ว่าก็ยังสื่อสารความเป็นไทยอยู่ ซึ่งตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบมีความแบบว่าเป็นไทยแท้ มีความเป็นไทยแบบยุคเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว หรือว่ามีความเป็น modern ผสมผสานเนี่ยสิ่งที่อาจารย์หนูจะเห็นตลอดเลยในการเข้าร้านอาหารไทยคือมันต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละที่มันนำเสนอความเป็นไทยในเรื่องของการตกแต่งร้าน หรือแม้กระทั่งเรื่องของเพลงที่เปิดในร้าน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันเป็นการสื่อสารโดยที่เราไม่ต้องพูด แล้วคนที่เขาเคยแบบว่าผ่านประสบการณ์ การมาเมืองไทย การดูสารคดี การดูละครอะไรของคนไทยมาก่อนเนี่ย มันเห็นปุ๊บมันก็จะรู้ได้เลยว่าอ๋อเนี่ยนะคือเขาเจอความเป็นไทยนะ นี่คือสิ่งที่สื่อสารความเป็นไทยนะ แล้วอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมต้องบอกว่าเป็นแน่ๆค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่ออาหารไทยไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ร้านขายอาหารที่คนมาซื้ออาหารทานให้อิ่มแค่นั้นนะคะ แต่มันคือตัวแทนของคนไทย วัฒนธรรมไทย ที่นำเสนอความเป็นไทยผ่านสายตาผู้คนตั้งแต่เรื่องของตัวตนความวิธีคิดและความเป็นไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อาหารไทยร้านอาหารไทยจึงไม่ใช่แค่สินค้าค่ะ มันคือทุนวัฒนธรรมที่คนไทยทุกคนควรจะภาคภูมิใจเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่อาจารย์โออยากแชร์ในเรื่องของทุนวัฒนธรรมเนาะเพราะว่าเห็นพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันเยอะ ก็เลยอยากจะมาพูดถึงว่าจริง ๆ แล้วว่าในสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยิน แล้วก็มันถูกลืมไป แล้วมันมีความสำคัญมาก แล้วถ้าเราได้เรียนรู้เข้าใจความหมายของมันเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถต่อยอดในเรื่องของการใช้ชีวิตการทำธุรกิจอะไรต่างๆ ที่มันต่อยอดจากวัฒนธรรมที่เรามีได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับโอ๋ชวนคุยค่ะ สวัสดีค่ะ